นี่ มึงซื้อมาให้กูกินดีสักวันไหมพี่ มึงนะมึงกูแตกทำเพื่อ กูเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี่กูจะกินดี มึงทำ เพื่ออะไร เพื่ออะไรชีวิตมึงอะเพื่ออะไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ทำไม
กระดูกพ่อมึงก็เหลือเท่านี้แหละไม่ต้องสวัสดีมึงเล่นมาเกือบเดือนแล้วไอ้นางโง่
สวัสดีค่ะคือ ไงคะ
มาแล้วคนนี้มาแล้วพี่
อะไรล่ะ
ไปดิ พี่ไปเคลียร์มันสิ
เดี๋ยวเดินไปเอาตังไก่เบลด้านหลังนะ
ลดได้ไหมลด กี่อะเออช่างมึงเถอะ
ผมอยากมึงไปสักทีเหรอ
โอ้โห ไม่รู้จะตกใจแค่จุกเลย
เจ้าภาพอยู่ไหนคะลืมถวายข้าวเจ้าที่เปล่า
กูไม่ใช่ศาลตายาย
มึงใครเนี่ย
เขาว่าศรรามไง
ทำไมรูปร่างศรรามอาภัพขนาดนี้อ่ะ
ศรรามโดนแดดเยอะ
มึงไปไหนมาเนี่ยเขาให้ใช้ไปหาพานทองมึงทะเลถลายไหนหรือเปล่า
ไอ้เปรียบเพื่อนรัก ในระหว่างที่ไปตามหาพานทองกูเจอผู้หญิงคนนี้ไล่ปั้มกูมาสวยหยาดฟ้ามาดีเลยแต่มาถึงจู่โจมกูเลยกูเลยกลัววิ่งหนีมาเนี่ย
โอ้โห
จริงดิ
โอ้สภาพ
ผู้หญิงคนนี้กูไม่ชอบมึงจัดการเลย
แล้วมึงวิ่งมาไกลมึงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยเหรอก็มีน้ำส้มไม่เปิดกินล่ะ
น้ำส้มอยู่นี่
นั่นแหละ ไปดูจัดการให้
บาสมันก็รู้ว่ามันหลุดมันก็ดึง
ไป ดูจัดการให้
จับจังได้เก็บตังค์แม่ง
ไปไหนกันน่ะ
เอาเขาลูกไปเยี่ยวมั้งสิมึง
ไม่อนุญาตไม่อนุญาต
เอาติมึงเถียงเขาติเงี้ย
คนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เขาก็มาดูลิเกนี่แหละ
โอ้
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีมึงเล่นมาเกือบเดือนแล้วไอ้นางโง่
สวัสดีค่ะคือ เอาก็ต้องสวัสดีเราก็ต้องทักทายกันผมยังไม่ได้รู้จัก
ไม่ต้องสวัสดีมากนักรำคาญว่ะ
จะมารำคาญผมเรื่องอะไรผมไม่ทำอะไรให้คุณเลยครับ
กูเบื่อเป็นเหมือนกันนะผู้ชายเนี่ย
มันคุยกับใคร
ใช่ไหมใช่ไหม พูดจริง
เมื่อสักครู่นี้คุณได้ไล่ปั้มเพื่อนผมมาหรือเปล่า
โอ้สภาพอย่างนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
นี่สภาพ เนี่ยดีกว่าหมาเลื้อนหน่อยนึงนะ สภาพมันอีกคนเมื่อกี้อย่างกระจิ้งเหลนดง
หมาเลื่อนเป็นยังไง
หมากะทิอ่ะ
หมากะทิเป็นยังไงคะ
มาแล้วคนนี้มาแล้วพี่
อะไรล่ะ
ไปดิ พี่ไปเคลียร์มันสิ
กูรับหน้าแก้ว
ไปดิไปคุยกับมันที่
ขายเขาเท่าไหร่มาเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อ30มา มึงไปเอามาให้หมดร้านทีเดียวกูได้จ่ายทีเดียวนะ เอาขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดินไปเอาตังไก่เบลด้านหลังนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่คะเท่าไหร่20
เท่าไหร่ 20
แล้วนี่ทำไมมันเขียน30วะ
เขาลดให้เลยเพราะว่าเราซื้อเขาประจำ เอาคนละห่อเดี๋ยวเดินไปเอาตังค์ที่พี่นะด้านหลังหาพี่เบลก็ได้หาพี่เต่าก็ได้หรือหาพี่นุ่นก็ได้30
30 30
โอ้กูดูแล้วมันไม่ไปเนี่ย
ไม่เดี๋ยวขอยืมตังค์หน่อย
ป๊อก เดี๋ยว กูยืมตังค์พ่อกู
เอา
พ่อยืมตังค์100แป๊บนึงคนดูก็จะได้ดูทีเดียวเลยไม่งั้นก็เดินขายหุ้นอย่างเงี้ยนะน้องมันก็ทำมาหากินนะเนอะเข้าใจอะใช่ปะล่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ
ลดได้ไหม ลดยี่หนึ่ง ยี่อะ ช่างมึงเถอะ
พี่ให้ไป
คุยกันให้รู้เรื่องเนาะ
ไปลูกไป อันนี้เอาไป สวัสดีครับคุณผู้หญิงแล้วคุณเดินทางมากลางป่ากลางเขาคนเดียวแล้วไปไหนกันแล้วมึงเนี่ย
โอ้ย จะไปเก็บให้แต่ว่าไม่เอาแล้วเดี๋ยวถือให้ก็ได้
อ๋อ ถือขอบคุณมากๆนะครับที่แบบมาเจอผมกลางลูกกลางทางนี้ผมพูดตามตรงนะปกติผมอะไม่ได้ชอบผู้หญิงผมเห็นคุณแวบแรกเนี่ยผมอยากมึงไปสักทีเหรอ คุณครับ คุณคะ ผมเห็นแวบแรกคุณผมรู้สึกว่าถูกชะตาคุณมากเลย ผมอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นอย่างเงี้ย คุณมาคนเดียวหรือว่าคุณมีลูกมีผัวหรือยังครับ
นี่ถามแต่ มึงซื้อมาให้กูกินดีสักวันไหมพี่ มึงนะมึงกูแตกทำเพื่อ กูเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี่กูจะกินดี มึงทำ เพื่ออะไรเพื่ออะไรชีวิตมึงอะเพื่ออะไร ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ทำไม
กระดูกพ่อมึงก็เหลือเท่านี้แหละ
อีดงพ่อกูยังไม่ตาย อีนี่นี่ปากคอเลาะร้าย คุณครับ คุณผู้หญิงครับ
ไม่ต้องพูดสักไหน
ไม่ทราบว่าคุณมีผัวมีลูกยังครับ
เดี๋ยวตบหน้าหันฟันกระเด็นล่วงกลิ้งไปข้างล่างนู่น
ผมก็แค่อยากจะรู้จักคุณมากขึ้นไง
อย่ามาถามเลยล้ำละลวงกันว่ะ
ละล้ำละล้วง
เลยล้ำละลวงกันน่ะ
นั่นแหละผมได้มั่นใจว่าคุณโสดแต่ผมยังโสด
ก็เห็นคนเดียวก็มาคนเดียวสิ
คุณมาคนเดียวใช่ไหมครับ
ถามอยู่นั่นน่ะ
แต่ว่าเราคุยกันมาพักแล้ว
ทำไม
ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย
นี่รูปร่าง
คุณมีชื่ออะไรครับคุณดำดงครับ ผมอยากรู้จักคุณจริงนะ
ไปบอกเขาไง มีใครไปบอกเขาไหม อ่ะหนูชื่ออะไรนะ โอ้เบาไปเบาขอทั้งลานนี้เลยได้ไหมนับนะ หนูชื่ออะไรนะ
มึงผสมอะไรให้เขากินไหมเนี่ย
หนูชื่ออันนั้นแหละค่ะพี่
อ๋อคุณชื่อดำดงเหรอครับ
ได้ถูกว่าตอนนี้
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณผู้หญิง
มันเหมือนในนี่กระเทยควาย รูปร่างมันเหมือน
คุณครับไม่เป็นไรครับคุณจะว่าผมเป็นยังไงผมก็รักคุณไปแล้วผมก็รับได้ในคำของคุณติชมของคุณครับ
ไม่เอา
ไม่ทราบว่า
อย่า
พอจะ คุณดำดงครับ
ทำไมคะ
ตัวคุณหอมมากเลยอ่ะคุณใช้น้ำหอมกินอะไรอ่ะ
ที่พรส
มันฉีดยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ใช้ฉีดค่ะพี่มันใช้เหยาะเอา แบบนี้แบบนี้
อ๋อ ชอบครับชอบเอาไปว่าหันหน้ามาได้ไหมคุณผู้หญิง
ใช่ใช่
ผมอยากจะเจอคุณจริงๆนะ
อย่า
ทำไมล่ะครับ
รำคาญว่ะไอตัวขน
คืออะไรครับตัวขนผมไม่รู้จักครับ สรรหาเปรียบหันมาครับคุณผู้หญิง
เอาครับ
ผมชอบคุณจริงๆนะ
ออกไป
จะออกไปไหนแล้วอยู่2 ต่อ 2เนี่ยขันอะไรไม่ได้
ชักเริ่มคันแล้วครับ
โอ้โหดีนี่มันคันข้างหน้าเลยอ่ะ
เอาแล้ว เฮ้ย
มันคันอะไรของมันวะ
โอ้โห
กูคันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย คุณครับหันหน้ามาได้ไหมครับคุณผู้หญิง
ฮะ
อะไรฮะ
มีคนเรียก อ๋อ
อ๋อเรียกไปให้รางวัล อ๋อขอเวลาสักครู่นึงนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ที่มีรางวัลน้ำใจนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ให้กับ น้องสาวดำดงนะครับ
อ๋อ ขอบคุณ
อะไรเขาอะไรมาให้ดง
อ๋อค่ะ สักครู่นะครับ
ขอเวลาสักครู่นึงครับ ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ อย่าหาว่าล่าช้าเลยนะ
ครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นานๆจะมาแถบนี้ทั้งทีพรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งคืนนะครับวัดเสด็จไม่ไกลจากนี่ใครอยากตามไปดูครับ
ฟังหน่อย
ก็น่าจะเจอเรื่องนี้อีกนะ
จะไปบอกเขาทำไมพี่พรุ่งนี้เขาเล่นเรื่องใหม่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องนี้เรื่องวันนี้มันเรื่องอะไร
สาบซ่อนรัก
พรุ่งนี้เขาเล่นเรื่องใหม่
เรื่องอะไร
พานทองรองเลือด
อ๋อคนละเรื่องกัน
คนเรื่อง
ครับผมคุณผู้หญิงหันหน้ามาได้ไหมผมอยากเห็นหน้าคุณจริง
ได้สิ
เมื่อไหร่จะหันหน้ามาครับ
โอ้โหนี่มันคันแนบเลยคันทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยไอ้ ควาย
หันหน้ามาได้ไหม
ได้
และแล้ว
ผมอยากเจอหน้าคุณ
3 2 1
โอ้ อยู่ไม่ได้ด้วยเฮ้ย